ครับสวัสดีครับ เราจะให้ดูพลอย บางกะจะ พลอยเข่า รูป สี่เหลี่ยมหักมุมนะครับ เพราะพูดกับท่านผู้ชมทุกครั้งก็ต้องเน้นว่าเป็นพลอยเก่า เพราะพลอยเก่าจะดูจาก โทนสีที่มีลูกผสมนะครับตอนนี้ถ้าเป็นพลอยใหม่ก็ไปเผาเป็นเหลืองหมดแล้วได้ราคาฝ่า ขายง่ายฝ่าแต่เราขายคนใช้ เราก็ทำเป็นพลอยแบบธรรมชาติพลอยเผาเก่ามั่งไม่เผามั่ง นะครับ คือจะไม่มีสารเคมีเหมือนสมัยนี้เราจะอันตรายเราจะไม่ค่อย ไปใช้ เพราะว่าอย่างที่เคยพูดให้ท่านฟังว่าอย่างน้อยเราใช้ของมี สาร อันตราย ผู้ขายหรือผู้ผลิตก็ต้องผ่าน ก่อนแล้ว ถ้าขายได้ราคาหน่อยชีวิตสั้นลง สู้ไม่เอาดีกว่าครับเอาแค่ธรรมชาติพอใช้ได้ ถ้ามีอันตรายเนี่ยได้เงินมาก็อยู่ไม่นาน ทั้งตัวเองก็อายุสั้นคนใช้ก็อายุสั้น ก็เป็นการ สร้างบาปกรรมเอาสารพิษเข้าสู่ตัวเองเอาสารพิษให้ท่านผู้ ใช้นะครับ ความคิดของเราก็คิดแบบนี้ครับ เราถึงไม่ เน้นไปใช้สารเคมีอะไรมากมายและอีกอย่างคือใช้สารเคมีต้นทุนก็สูง นอกจากอันตรายแล้วต้นทุนก็สูง เราก็ขายแบบด่างๆเส้นๆอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมดูไปแล้วจะเป็นพลอยที่สวย ตามธรรมชาติดูแล้วไม่เบื่อแล้วตอนนี้ต่างประเทศ ก็ชอบด้วยสีด่างๆเนี่ยครับ หลายคนถ้าเรา ตามตลาด แขกตลาด ที่สำเร็จ อย่างนี้ขายราคาถูกก็โดนกดราคา ถ้าเผาเป็นเหลือง ก็จะได้ราคา ก็ต้องอย่าเสี่ยงกับสารพิษ กับ เสี่ยงกับ การหายนะครับ หลายกรณีนะครับท่านผู้ฟังสนใจเบอร์ สนใจโทร 087-1505601 ครับ